หาส่องเบิ่งเห็ดคือเก่า พ้อแล้ว ดอกแรกแหกหมาน เข้าไข่โพน เห็ดแดงดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งขาลาย ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ตูมหนึ่ง ดอกหนึ่งกำลังงามๆ เห็ดแดง ไข่โพน เห็นบ่ นี่ ตูมน้อย เข้าไข่โพนงามๆ ตูมหนึ่ง มื้อนี้วันหยุด ณัชชาบ่ฟ้าวจ้ะ ค่อยหาไป ขาลาย นี่ อันนี้เห็ดห่มบากจ้ะ สองดอกงามๆ ฝนกะรินปอกแป๊กปอกแป๊ก เห็ดแดงขายาว เก็บเล็กผสมน้อย ตาเฮา ไป หาซอยกัน เต็มตาณัชชาสิพาเมือ นี่ เอาลุ้นเหลือตาเพิ่น เพิ่นบ่เห็น มันอยู่ใต้ใบไม้ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกนี่ อันนี้เห็ดก่อออกส้มๆ ดอกใหญ่คือกัน จุ่มหนึ่งเพิ่นบ่เห็น พ้อไข่หน่วยหนึ่ง ไข่เห็ดหยังน้อ เบิ่งณัชชาสิพาพิสูจน์ ปึ๊บ ไข่เห็ดละโงก นี่ เขี่ยพ้ออีกหน่วยหนึ่ง นี่ ไข่น้อยแฮง ปิดไว้ ปิดไว้ หนึ่งดอก งามๆ นี่ มาพ้อเห็ดเขาไข่โพน ติล่ะ กี่น้อยเพิ่นปิดไว้ก่อน เอาสองดอก งามๆ จ้ะ นี่หมู่เพิ่น นี่ เบิ่ง นี่ อันนี้เห็ดหลังแหล่ หลังเป็นสีแหล่ๆ ม่วงๆ นี่เห็ดหลังแหล่ หรือว่ากอเฒ่าจ้ะอันนี้ นี่ นี่ดอกตูม เห็ดผึ้งแดงคาม สองดอกงามๆ เห็ดขาวดินป่านี่ ดอกใหญ่แฮง ดอกหนึ่ง จุ่มหนึ่ง นี่บาน ไข่เขียว นี่ หมู่เพิ่นกำลังงาม นี่พ้ออีกแล้ว บางคนเพิ่นก็เอิ้นเห็ดหลังแหล่ หลังแหล่ หลังส้ม บางคนก็เอิ้นเห็ดก่อเทา ดอกนี้กำลังตูม นี่ดอกหนึ่ง นี่เห็ดแดงดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ๆ งามๆ นี่ เห็นบ่ อยู่กับเห็ดปวกไก่น้อยเลย นี่ ดอกหนึ่ง ไข่โพนดอกหนึ่ง งามๆ มีขี้น้อยเพิ่นอีก ยังเพิ่นเว้ากันแซวๆ จ้ะ นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ เห็ดแดงดอกหนึ่ง เห็ดไข่เหลือง นี่ โอ้ ละโงกเหลือง หลงว่าแต่เห็ดไข่เหลือง นี่ ขาเพิ่น เห็ดแดงอีกดอกหนึ่ง นี่ นี่ติล่ะ นี่ ดอกนี้ล้ม นี่ เบิ่งนี่ล่ะ กำลังงามเลย นี่ จุ่มหนึ่ง ไหม้แฮงปิดไว้ก่อนจ้ะ ดอกหนึ่ง เห็ดแดง หมู่เพิ่น แถวนี้คนกะหลายเติบอยู่จ้ะ ผลงานเฮาตอนนี้ หาเบิ่งอีกจ้ะ ให้มันเต็มตา เบิ่งดอกนี้ นอนถ่าแล้ว คนบ่มาเห็นหลาย ดอกหนึ่ง อีก ขาหลุด เบิ่งฮอยเพิ่นเขี่ยล้ม ดอกน้อยๆ นี่ ไข่เห็ดละโงก แต่ว่าบ่มีหมู่ ไข่น้อยๆ แต่ว่าณัชชาคิดว่าเป็นละโงกเหลือง นี่ เดี๋ยวจั่งสิเอาไปให้ยายพิสูจน์จ้ะ นี่ณัชชาลองผ่าพิสูจน์เบิ่ง เห็ดละโงกอยู่จ้ะ เห็นบ่ มีขาอยู่ มีกีบดอก มีขา นี่ ดอกกำลังงาม โอ้ เพิ่นถืกแมงแทะเกือบเบิดจ้ะ ดอกหนึ่ง เบิ่งเห็ดณัชชา นี่ งามๆ เลย ผลงานเฮามื้อนี้ 200 จ้า ขายยกตา 200 พ่อลาว พ่อลาวได้เต็มตาเลยบัดเนี่ย ไปหาเบิ่งอีกเฮา เทื่อเฮาได้เมือบ้านบัดนี้ จากกะต่าเห็ดเฮาเป็นกะต่าเงิน ขายให้พ่อลาวยกตะกร้า 200 จ้ะ พ่อลาวบ่ได้เห็ดเลย ไปหาเบิ่งใหม่เฮา นี่ ละโงกขาว หลังจากที่เฮาขายเห็ดไป ยกตา 200 นี่ จุ่มแรกแหกหมานใหม่จ้ะ หมานๆ บัดนี้ นี่ ดอกหนึ่ง เห็ดแดง กำลังพ้ออีก ขาหลุด หัวหลุด แมงแทะ ตั้งแต่ขายไป เฮาก็ได้ใหม่จ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งนอนท่าอยู่ ป่ากะบ่ค่อยฮกปานใดจ้ะ ตูมหนึ่ง ตูมหนึ่ง นี่ ดอกหนึ่ง ตัวนี้บานแล้วจ้ะ ดอกหนึ่ง เบิ่ง ดอกไข่โพน คือเกิดแนวนี้ นี่ นี่กำลังมาพ้อดอกหนึ่ง เห็ดแดง นี่ดอกหนึ่ง แดดกำลังออก นี่พ้อเห็ดผึ้งดอกหนึ่ง นี่ เห็ดผึ้งขาลาย นี่ ดอกหนึ่ง ขาลายดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง แนมมาเป็นใบไม้นูนๆ คือเห็ด นี่ เห็ดแดงอีหลี หนึ่งตูม นี่ งามๆ บานละ อันนี้ เบิ่งกะต่าเฮาตอนนี้ หลังจากที่เฮาขายยกตาไป กำลังได้ใหม่ส่ำนี้ หาเบิ่งอีกจ้ะ เผื่อได้อีก นี่ ดอกหนึ่ง ถืกแดดพอดี พ้อไข่ แต่สิเอาอันเดียวจ้ะ อันหนึ่งน้อยโพด เก็บไว้ก่อน นี่ ปิดไว้ นี่ อันหนึ่งที่เอาได้ ดอกนี่ เห็ดขาวดิน ดอกหนึ่ง บาน นี่ ณัชชามาเจออีกแล้ว เบิ่งติล่ะ โอ้น เห็ดผึ้ง ดอกงามๆ เบิ่ง นี่ หมู่เพิ่นสองดอกงามๆ อุ้ย กำลังออกใหม่แหม นี่ พอดีเลยรุ่นนี้ หาเลาะเบิ่งอีกเทื่อเพิ่นมีหมู่ นี่ กอเฒ่ากอส้ม กำลังตูมเลย เจอไข่ เจอไข่กับเจ้าของเพิ่น ไข่เห็ดระโงกเหลือง นี่ เพิ่นแทะจน เบิ่งไข่น้อย นี่ไข่หนึ่ง ไข่นั่นเพิ่นกินจะเบิดแล้ว ปิดเพิ่นไว้ นี่ หนึ่งดอก เมื่อกี้พ้อแม่ลาว ปีกายเห็นลาวบอกให้ลาวติดตามช่องยูทูบ จำลาวบ่ได้แหม ลาวจนท้วงว่าแม่นหนู แม่นหนู แม่นโตอยู่บ่ล่ะ อันเฮ็ดคลิป เลยได้สอกัน จำลาวบ่ได้ <laughs> ไปหาต่อจ้ะ นี่ ลี้อยู่ก็เห็น ดอกงามๆ เลย ก็เหลือพอได้เก็บได้เล็มอยู่ แต่ว่าก็ยังแต่จั่งซี้ล่ะ เพิ่นจั่งบ่เห็น มื้อนี้ลม มีลมมีแดด ฝนตกหลายมื้อ เห็ดผึ้งจับไม้คือเป็นตาฮักแท้ นี่ ดอกนี้ได้คำหนึ่งพอดี ขาวดินดอกหนึ่ง สองตูมงามๆ ขาวดิน นี่ ย่างอ้อมโพน เห็ดเขาไข่ตูมหนึ่ง นี่ ไข่โพน กำลังบานใหม่ๆ เลย นี่ เขาไข่เขียวนี่ตูมหนึ่ง กำลังงาม นี่หมู่เพิ่นกำลังบานใหม่ๆ เลย นี่ เห็ดขี้เถ้า ดอกหนึ่ง นี่ณัชชากลับมาฮอดบ้านแล้วจ้ะ ผลงานเฮา หลังจากที่ขายยกตาไป ได้เงิน 200 หาใหม่ได้เคิ่งตาบัดนี้จ้ะ กะเป็นเห็ด ตานี่สิเป็นเห็ดเขาไข่เขียว เขาไข่โพน เห็ดแดง อันนี้เห็ดผึ้ง ยายเอิ้นเห็ดผึ้งอีตันจ้ะ นี่ อันนี้เห็ดขี้เถ้า ก็ถือว่ามื้อนี้ได้หมานสุดยอดจ้ะ ขายได้เงิน 200 ยกตา แล้วก็หาอีกได้เคิ่งหนึ่งกลับบ้านเอามาให้ยายล้าง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเป็นกำลังใจ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ให้ณัชชาแหน่เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า